8 กุมภาไทยเลือกตั้ง แต่ 9 กุมภากัมพูชาปิดประเทศฉลองใหญ่ถ้าไทยได้พรรคการเมืองสีนี้เป็นรัฐบาล อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 พวกเราคนไทยต่างใจจดใจจ่อให้ถึงวันนับคะแนนเสียงเร็วๆ แต่เชื่อหรือไม่ว่ายังมีผู้คนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ใจจดใจจ่อรอรุ้นผลเลือกตั้งของไทยซะยิ่งกว่าคนไทยอีก ถึงขั้นที่ว่ารัฐบาลนายฮุนมาเน็ตอาจควักเงินสแกมเมอร์มาจัดฉลองชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่หากประเทศไทยได้รัฐบาลสีส้มกับสีแดงวันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับเชื่อว่าพวกเราคนไทยอาจไม่รู้ตัวเลยว่าเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชากำลังรอลุ้นผลการเลือกตั้งในบ้านเราที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เพราะหากประเทศไทยได้รัฐบาลที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับตระกูลฮุนหรือได้รัฐบาลที่มีนโยบายบอนไซกองทัพและคลั่งมนุษยธรรมจนบดบังการปกป้องอธิปไตยกัมพูชาก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพไทยไปอีกอย่างน้อย 4 ปีและยังสามารถหาช่องทางเอารัดเอาเปรียบประเทศไทยได้ต่อไปอย่างน้อยๆอีกหลายปีโดยในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานายแก้วเรมีรัฐมนตรีอาวุโสและประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊กว่ากัมพูชาหวังพึ่งพาคนไทยให้เลือกพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนมากกว่าพรรคภูมิใจไทยเพื่อปิดโอกาสการสู้รบรอบที่3เพราะทั้งสองพรรคเน้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการลงทุนและยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่าอยากสู้รบกับเพื่อนบ้านเหมือนภูมิใจไทยนอกจากนี้ยังมีการแสดงความคิดเห็นของชาวเน็ตกัมพูชาจำนวนมากที่อยากให้รัฐบาลใหม่ของไทยเป็นพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเพราะจะช่วยให้สถานการณ์ความขัดแย้งกลับมาเป็นปกติช่วยให้ชาวเขมรสามารถส่งสินค้าเกษตรเข้ามาขายในไทยช่วยให้ชาวเขมรเข้ามารับการรักษาฟรีในไทยช่วยให้เด็กๆชาวเขมรเข้ามาเรียนฟรีกินฟรีในประเทศไทยแต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลของชาวกัมพูชาเพราะแท้จริงแล้วหากรัฐบาลใหม่ของไทยเราเป็นพรรคเพื่อไทยความร่วมมือต่างๆอาจฟื้นกลับมาเหมือนเดิมก็จริงแต่ผู้นำของทั้งสองประเทศซึ่งมีสายสัมพันธ์อันดีมาอย่างยาวนานอาจยอมปล่อยวางความขุ่นเคืองไว้ก่อนเพื่อจับมือกันแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเลอ่าวไทยและอาจกลายเป็นการเปิดโอกาสให้กัมพูชาใช้กลอุบายในการอ้างสิทธิ์ยึดครองดินแดนตามแผนที่1 ต่อ 2 แสนแต่หากประเทศไทยได้พรรคประชาชนมาเป็นแกนนำรัฐบาลผู้คนในกัมพูชาอาจจะฉลองกันยิ่งใหญ่กว่าการได้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพราะชาวกัมพูชานั้นรู้ดีว่าพรรคคนรุ่นใหม่ที่อ่อนต่อโลกช้าไม่ทันเกมเสือเฒ่าอย่างฮุนเซนมีแต่ไทยนั่นแหละที่จะเสียเปรียบเสียพื้นที่เสียอธิปไตยและสูญเสียงบประมาณต่างๆให้กับกัมพูชาเริ่มตั้งแต่การเปิดด่านการเคลื่อนย้ายแรงงานที่เคยกลับไปกว่า 800,000 คนอาจแห่กันกลับมาทำงานที่ไทยมากกว่า 1 ล้านคนโดยมีแรงงานหน้าใหม่ผสมปนเปเพิ่มเข้ามาด้วยจากสภาวะไร้งานไร้เงินต้องอดอดอยากๆในกัมพูชาแถมแรงงานเหล่านี้ก็รู้ดีว่าพรรคประชาชนมีนโยบายส่งเสริมสวัสดิภาพแรงงานต่างด้าวถึงขั้นได้รับสิทธิประกันสังคมเหมือนแรงงานไทยเจ้าของประเทศแถมยังมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมและมีลุ้นได้เลือกตั้งรัฐบาลไทยในอนาคตอีกด้วยลำพังการได้รัฐบาลใหม่ที่จ้องจะฟื้นความสัมพันธ์ก็ทำให้ไทยเรากลับไปสู่จุดที่โดนเอาเปรียบทั้งในเรื่องงบประมาณที่ต้องจัดสรรไปจุนเจือเกื้อหนุนชนชาติรอบกัดทรยศหักหลังและงบประมาณที่ต้องไปช่วยสร้างสะพานถนนหนทางเพื่อการค้าขายและกลับกลายเป็นถนนลำเลียงอาวุธหนักมาใช้โจมตีเราในวันหน้าการเลือกตั้งของไทยในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการชี้ชะตาและความอยู่รอดของชนชาติทรยศข้างบ้านไปพร้อมๆกันด้วยรัฐบาลกัมพูชาและชาวกัมพูชาจึงต้องนั่งลุ้นนั่งภาวนาผลการเลือกตั้งให้ออกมาเป็นพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยส่วนสาวกของทั้งสองพรรคนี้ก็คงมัวแต่คิดถึงชัยชนะและนโยบายประชานิยมขายฝัน จนลืมไปว่าหากไทยเราเปิดประตูรับคนทรยศอพยพเข้ามาครั้งใหญ่อาจกลายเป็นการปล่อยให้พวกมันเข้ามาสูบเลือดสูบเนื้อเรามากกว่าเดิมอาจกลายเป็นการเปิดทางให้มันมาสอดแนมวางกำลังวางพิกัดทางทหารครั้งใหม่ใครเลือกสองพรรคนี้ช่วยลุกขึ้นมาแสดงตนแสดงความรับผิดชอบในวันข้างหน้าด้วยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ